อีกหนึ่งบริษัทนะครับที่เขาจะมีการประกาศเรื่องของตัวงบการเงินนะครับนั่นคือบริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ITC นะครับจะมีการประชุม
อือฮึ
คณะกรรมการบริษัทเพื่ออนุมัติงบการเงินในวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการประกาศออกมาโดยมีรายงานนะครับว่าทางด้านบริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ITC นะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทเพื่ออนุมัติผลประกอบการงวดในปี 2567 และงบ การเงินนะครับที่มีการออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้เนี่ยของผู้บริหารของ ITC เนี่ยเคยออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าแนวโน้มการดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าจะออกมาเติบโตได้ดีเนื่องจากเป็นฤดูการขายที่ทำให้คำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น
ครับ
ขณะที่ภาพรวมนะครับผลการดำเนินงานในปี 2567 มั่นใจว่าจะมีรายได้เติบโต 15-17% จากปีก่อนหน้านะครับซึ่งเป็นไปตามการเติบโตของตลาดสหรัฐอเมริกายุโรปและเอเชีย ตามตลาดอาหารสัตว์นะครับที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และคาดว่ารายได้รวมในปี 2568 จะเติบโตไม่ต่ำกว่า 15% จากปี 2567 ตามแผนการขยายธุรกิจ ที่ใหญ่โตที่ธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเพื่อผลักดันรายได้และกำไรให้เติบโตขึ้นในทุกๆปีด้วย
ครับ อันนี้ก็เป็นในแง่ของการคาดการณ์นะฮะว่าโอเคจะดีขึ้นนะฮะในมุมมองของทางบริษัทส่งสัญญาณมาแบบนั้นในเชิงของบริษัทหลักทรัพย์กันบ้างนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะครับมีการคาดการณ์ว่าไตรมาส 4 ของ ITC เนี่ยจะมียอดขายอยู่ที่ 4,891 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้นประมาณ 10.3% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปี 67 นะครับขณะที่กำไรสุทธินะครับในไตรมาส 4 คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ 935 ล้านบาทก็เติบโตประมาณสัก 22% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่อาจจะลดลงนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปี 67 นะครับแล้วก็พูดถึงนะครับแม้ว่าอัตรากำไรขั้นต้นนะครับจะลดลงจากราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นและปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคการผลิตแต่คาดว่าบริษัทจะได้รับอานิสงส์จากคำสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์ที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นนะครับก็คาดว่าในปี 2017 ITC จะมีกำไรสุทธินะครับ 3,742 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นถึง 64% เมื่อเทียบกับปี 66 นะครับแนะนำซื้อหุ้น ITC นะครับให้ราคาเหมาะสมที่ 29.50 บาท นี้ upside 76% นะ
ครับ
อันนี้ฟิลิปมองบวกนะครับว่าไตรมาส 4 โอเคกำไรอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับแต่ก็ยังได้ตามนะวัตถุดิบที่สูงขึ้นแต่ก็จะแลกมาด้วยออเดอร์ที่จะเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะ
นะครับส่วนในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับก็มีคำแนะนำให้ซื้อหุ้นของ ITC นะครับโดยให้มูลค่าเหมาะสมที่ 30 บาทต่อหุ้นคิดเป็นอัพไซด์ประมาณ
ครับ
80% เนื่องจากการคาดการณ์ว่าไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมาจะมีกำไรสุทธิ 789 ล้านบาท
ครับ
เพิ่มขึ้นประมาณ 3% ครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าโดยมีปัจจัยสนับสนุนมาจากยอดขายสินค้าในกลุ่มพรีเมียมที่เติบโตได้ดีโดยเฉพาะในตลาดสหรัฐอเมริกาขณะที่ปี 2567 คาดการณ์ว่ากำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ 3,817 ล้านบาท
ครับ
ลดลง 2.9% จากปีก่อนหน้า เนื่องจากภาวะต้นทุนวัตถุดิบที่ยังอยู่ในระดับที่สูง และค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ที่เพิ่มขึ้น ส่วนในปีนี้นะครับมองว่าผลการดำเนินงานมีแนวโน้มฟื้นตัวจากกลยุทธ์การขาย การขยายตลาดใหม่ และการปรับโครงสร้างการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยคาดการณ์ว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,890 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.9% จากปี 2567 ด้วยนะครับ
ครับก็ดูเอา benchmark ในแง่ของกำไรไว้ที่ไตรมาส 4 ไว้ที่ประมาณสัก900 กว่าล้านบาทนะ700 ถึง 900 เอาตีกลมๆผมว่า 800 แล้วกัน เพราะว่าพรายเนี่ยเขาให้789 ล้านบาท ขณะเดียวกันฟิลิปเขาให้ 935 ก็เอาถัวเฉลี่ยประมาณสัก
ครับ
800 ล้านบาทนะครับว่าถ้ากำไรออกมาตามนั้นนะ ก็ถือว่า in line
ครับ
แต่ถ้าน้อยกว่า 700 อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีละ
89 ครับ
แต่ถ้ามากกว่า900 เป็นพันล้าน อันนี้ถือว่าดีเกินคาดได้นะครับ
นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจที่ อาจจะต้องติดตามกันต่อนะในเรื่องของความเสี่ยงด้านนโยบายของสหรัฐ
ครับ
เพราะเรายังไม่รู้ว่าในมุมมองของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเขาจะมี
ครับ
มาตรการอะไรอื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่า กับการนำเข้าสินค้า
ครับ
จากต่างประเทศ เพราะที่ผ่านมาก็มีการประกาศในเรื่องของการปรับขึ้นภาษี
ครับ ครับ
ในกลุ่มต่างๆ เริ่มทยอยเห็นออกมาเรื่อยๆละ
นะอันนี้เดี๋ยวรอกันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับในแง่ของ ไอประเด็นต่างๆนะที่จะเข้ามากดดันหรือเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ
ครับ